คุณรู้หรือไม่ หลังจากที่คุณ Monkey Rich นั้นเขาทำการโพสต์เขาทำการลงคลิปที่ชื่อว่า สิบสัตว์ประหลาดสุดหลอนจาก map Suitborn X Bloodbath ผมเลยเกิดข้อสงสัยที่ว่า นั้น ผมเคยเกิดข้อสงสัยที่ว่ามีแค่สิบตัวเองเหรอวะ อืม แล้วจากที่ผมดูในคลิปมันรู้สึกเหมือนขาดขาดหายหาย ดังนั้นผมก็เลยขอถือวิสาสะสานต่องานของ งานที่ขาดหายของคุณ Monkey Rich ต่อเลยนะครับ นะครับนี่คือคลิปนี่คือคลิปภาคต่อโอเค ตัวที่ตัวที่สิบเอ็ดครับโรแดนโดยโรแดนนั้น จะโผล่มาคอยก่อกวนเสาไฟฟ้าของที่เราจะ มาซ่อม กันผ่านเครื่องปั่นไฟ ซึ่งเราต้องซ่อมเครื่องปั่นไฟนะครับไอตัวนี้ไม่โจมตีผู้เล่นนะครับเราเราก็ต้อง ต้องแต่ว่ามันน่ารำคาญอะไรครับ เอาง่ายๆนะครับแค่ก่อกวนเฉยๆอันนี้มันไม่มีอะไร ที่สิบสองครับ Phone Guy ครับ อันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว มันมา มันมาทุกภาค มันมาทุก มันมาทุกคืนแหละ รวมถึงอีเวนต์ Bloodbath ก็ด้วย แต่ แต่ที่แต่ที่มันแตกต่าง แต่คือมันไม่ได้เป็น monster เหมือนตัวอื่นเลยครับ แต่ในเมื่อ Monkey Rich นั้นเขาถือแก๊สเป็นมอนไปแล้ว นั้นผมก็ถือ Phone Guy เป็นมอนอีกตัวเป็นไปเลยนะครับ ซึ่งเอาจริงความคุณสมบัติไอ้ห่านี่คือไม่มีครับ มีแต่บ่นบ่นนู่นบ่นนี่บ่นนั่นให้เราฟังแล้วเราก็กด skip มันไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอหาอะไรครับ โอเค สิบสองจุดห้าครับครับ ที วี Guy ก็ไม่ต่างจาก Phone Guy เลยครับ มันมันตัวเดียวกันแหละแต่คนละจักรวาลโอเค ก็แค่นั้นเลย